ตรงนี้ที่ไหนเนี่ย แล้วฉันไม่อยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย พี่ทางมันก็ตายแล้วนี่ฉันต้องทำยังไงเนี่ย แก แก แกฉันยิงไส้ตายแน่ ฉันเหรอ หรือว่าฉันต้องกระโดด แก กระโดดไม่ถึง
สองสาม สาม ฉันคือนาง ฉันคือนางฟ้าผู้ใจดี ฉันจะพยายาม ทำให้เธอเป็นนางฟ้าเพื่อช่วยมวลมนุษย์ เพียง
แล้วไงต่อ เงียบก่อน ฉันเป็นนางฟ้าแล้วเนี่ย เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะ โอ้ย เออ เป็นนางฟ้า
เอออุ้ยแต่ว่าฉันเป็น
เฮ้ย เขาได้แล้ว นางเกลือมันต้องใส่ชุดแบบนี้สิ อืม ฉันต้องไปเปลี่ยนชุดละ
วิตายสิ หน้าตาเสียง ฉันเป็นแบบนี้ไม่ได้ ฉันคงเป็นนางฟ้าไม่ได้ ฉันไปเปลี่ยนก่อนล่ะ เล่นอยู่
อ้ำ
โอ๊ยอย่างนี้เราไม่ได้นางฟ้านี่หนาหน้าตาเราก็เหมือนโจรชัดๆ เฮ้ย เฮ้ย ไปดีกว่า
อย่างนี้ก็เจอนี่นะ
ชุดเดิมอีกแล้ว เปลี่ยนดีกว่าแอะหน่อย โยกอีกรอบนึงโยกกระโหลกก็
อย่างนี้แหละร่างกายของฉัน เออเออ นี่ว่า นั่นใคร คนนั้นนี่ ใช่สิ เธอเป็นนางฟ้าแล้วนะ เฮ้ย นี่รถของฉันนี่
ไอ
ฉันต้องไปที่รถให้ได้ นี่รถฉัน ฉันก็พอใจ จะได้อยู่บนโลกอย่างสวยสง่า ฉันจะลุกขึ้นไปบนท้องฟ้า ยามราตรี มีดวงดาวที่คอยส่องแสง ฉันอยากจะไปเจอ ลาก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่
เลี้ยงลูก